แล้วตอนนั้นที่บอกทำไม่ได้อะคลิปมัน
แล้วอะ
on ไปแล้วเนี่ยคนเข้ามา follow เยอะไหมคะ
คลิปนั้นก็ไวรัลเลยแต่ว่ามันก็ไม่ได้ไวรัลในทางที่ดีขนาดนั้นมันก็แบบมีรถทัวร์มาลงอะไรแบบเนี้ยแต่
รถทัวร์มาลงว่า
ก็บูลลี่เราทุกอย่างอะค่ะแบบว่าพี่กวางอาจจะมองในแง่มัน real ดีใช่ไหมแต่บางคนเขาก็จะมองในแง่แบบมันไม่สวยอะมันก็เลย
คอมเมนต์มาแบบนี้เยอะไหม
ทุกวินาทีค่ะ ตอนนั้นกลัวมากก็
รู้สึกยังไง
panic เหมือนกันก็รู้สึกว่าแบบไม่อยากตอนนั้นความรู้สึกแรกคือคลิปหยุดไวรัลสักทีได้ไหมอะเราไม่อยากอ่านแล้วเราไม่อยากอ่านแล้ว
จริงเหรอ
เลยแล้วเรา
คือเป็น negative comment เนี่ยเหรอ
ใช่ค่ะแต่สุดท้ายก็ตั้งสติเราก็รู้สึกว่าฉันไม่ได้ทำอะไรผิดนี่นาแล้ว
อืม อืม
โอเคถ้าคอมเมนต์อันไหนมันทำให้เราพัฒนาได้อะเราจะมาปรับปรุง
อืม
แล้วก็ถ่ายคลิปต่อไป
Chief of Happiness EP นี้นะคะกวางจะพาไปพบกับความสุขจากยูทูบเบอร์ท่านหนึ่งค่ะ ซึ่งกวางติดตามน้องเขามานานมากเลยนะคะ จะเห็นทั้งโหแววตาความสุข ความสนุกจากการได้กินจากการได้ไปเที่ยวนะคะ แต่ว่าวันนี้เป็นอีก chapter ใหม่ของน้องเขา แล้วกวางก็ติดตามดูเหมือนกันนะคะ เพราะว่าน้องเขาเพิ่งแต่งงานครบ 1 เดือน วันนี้พอดีเลยพบกับน้องเพชรไปเดินค่ะ
สวัสดีค่ะ
และน้องตั๋งไปด้วย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
<laughs> พี่ตั้งช่องให้ค่ะ
เดี๋ยวเปิดช่องเลยนะ
ได้ครับยินดีครับ
หรือไปไหนดีน้องตั๋งไปไหนดี
ไปไม่ทันได้ไหม
<laughs> ไปทันอยู่ เพราะว่าครบ1 เดือนที่เพิ่งแต่งงาน
ค่ะ ใช่ค่ะ
พี่เห็นแบบตั้งแต่คลิปแบบก่อนแต่งคลิปในวันแต่ง
อืม
แล้วก็หลังแต่งที่ทำคลิปออกมา คือน่ารักมากเลยอะพี่รู้สึกว่าเป็นคู่ที่แบบเรียบง่าย แต่มันพลังของความสุขมันทะลุ IG ออกมาเลย
อืม ขอบคุณค่ะ
<laughs> จนน้องแบบติดต่อขอสัมภาษณ์หน่อยขอคุยหน่อย
ขอบคุณค่ะดีใจมากเลยค่ะที่ได้มาออกวันนี้ตื่นเต้นด้วย
ค่ะ ขอบคุณค่ะแล้วก็ยังไม่เคยเปิดตัว
<laughs> ค่ะ ยังไม่เคย
น้องตั๋งแบบเป็นเรื่องเป็นราวมาก่อนเลยใช่ไหมคะ
ก็จะมีแค่คลิปในช่องแค่นั้นเองไม่เคยนี่รายการแรกที่เขามานั่งสัมภาษณ์ด้วย
อ๋อ ดูจริงเหรอ
ใช่ค่ะ
งั้นเดี๋ยวให้น้องเพชรลองแนะนำตัวว่าทำอะไรอยู่บ้างดีกว่า แล้วก็น้องตั๋งด้วยค่ะ
ค่ะค่ะก็เพจตอนนี้ก็ทำ YouTube ค่ะแล้วก็จริงๆมีทุกช่องทางเลยค่ะทำช่องชื่อไปโดนก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องกินเรื่องเที่ยวแล้วก็ไลฟ์สไตล์ค่ะใช่ค่ะ
ติดตามอยู่ตลอด
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ตั้งแต่ช่วงแบบโอ้ที่กินแบบเยอะมากๆเลยนะคะ
แรกๆคือกินฉ่ำมาก
ตอนนี้กินคู่กัน น้องตั๋งล่ะคะ
ช่วยกินมาช่วยกินครับอ๋อต่างครับตอนนี้ทำงานเป็น consult นะครับเป็นบริษัทอาหารที่หนึ่งก็เป็นคล้ายๆบริษัทที่ขายวัตถุดิบอาหารให้กับ บริษัทอื่นที่ผลิตเป็นอาหารเช่นถ้าเกิดสมมติเขาอยากได้ช็อกโกแลตไปทำไอติมไปทำนมอะไรเงี้ยครับเราก็ส่งช็อกโกแลตให้
อ๋อ
นะครับหรือว่าเป็นพวกกลุ่มโปรตีนจะเป็นไก่วัวเนื้อสัตว์ต่างๆเนี่ยครับคือมีหลากหลายมาก
ค่ะ นี่คิดว่าเป็นยูทูบเบอร์ไปแล้ว
<laughs> พูดดีกว่าเพชรอีกเนอะ
โอ้
ไม่ได้เป็นยูทูบเบอร์
ไม่เพราะว่าเราเห็นก็คือตอนหลังๆ คือตอนนี้ไปเที่ยวด้วยกันเป็นคู่เลยใช่ไหมคะเพราะน้องสายกินสายเที่ยว
ค่ะ ค่ะ
ไปด้วยกันตลอด
ก็ไม่ตลอดขนาดนั้นเพราะ ตามที่เขาบอกเขาทำงานประจำเราก็จะมีเราไปคนเดียวบ้างไปกับเพื่อนครอบครัวแล้วว่าถ้าเขาว่างเขาก็จะมาจอยด้วยค่ะ
อ๋อ งั้นเดี๋ยวจะกลับมาถามเรื่องยูทูบเบอร์นะคะขอถามเรื่องชีวิตคู่ก่อนเนี่ยนะดูนะคุณผู้ชมคะ
ได้
คุยกับน้องตั๋งนะไม่สบตาพี่เลยนะแต่แบบว่า สบตาภรรยา หันมามองภรรยาตลอดเลยอะ
<laughs>
กลิ่นความรักมันแบบหวานมันหอม
โอ้ตายแล้ว
ยังไม่ชินคำนี้เลยอ่ะแบบคำมันยาวอ่ะ
ยังไม่ชินเหรอ สามีภรรยา อ๋อแต่งงานมา1 เดือนแล้วเป็นยังไงบ้างหลังแต่งงานก่อนแต่งกับหลังแต่งเป็นยังไงถามน้องเพชรก่อน
เอาก่อนเลย
เพชรเหรอ จริงๆเพชรว่าไม่ได้ต่างมากขนาดนั้นแต่ว่าเหมือนก็พอแต่งเสร็จปั๊บเหมือนเราก็ได้อยู่ด้วยกันมากขึ้นก็แทบจะทุกวันอยู่แล้วเพราะว่าเมื่อก่อนเราอยู่ด้วยกันแบบ
อืม
weekend ก็จะใช้เวลาด้วยกันส่วนวันธรรมดาอย่างเงี้ยเพชรก็จะอยู่บ้านอยู่กับครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยพอแต่งงานปั๊บก็เออเหมือนได้เจอหน้ากันทุกวันเลย
ค่ะ อืม ยังไม่ชินใช่ไหมหรือชินแล้ว
ก็ ก็รู้สึกดีรู้สึกดีขึ้นว่าเออตื่นมาก็เจอกันทุกวันใช่หรือว่าไปไหนมาไหนเอ้ยไม่ต้องกลับดึกได้ไม่เป็นไรแล้วอะไรอย่างนี้
อืม เจอกัน อ๋อ แปลว่าอะไรกลับดึกได้เพราะว่าเขาไปด้วย
ด้วยแล้วก็เหมือนไม่บางทีคุณพ่อคุณแม่ก็ยังเป็นห่วงอยู่เหมือนโตแค่ไหนเขาก็ยังเป็นห่วงแต่แบบกลับบ้านกี่โมงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออ่า มีคนดูแลแล้วตอนนี
ใช่ตอน้นี้ก็แบบเขาแบบเออไปไหนก็ไปละ
<laughs> น้องตั๋งล่ะคะก่อนแต่งหลังแต่ง
ผมว่าคล้ายๆที่เพชรบอกเลยครับเพราะว่าตอนแรกเนี่ยเราอยู่ด้วยกันเนี่ยศุกร์เสาร์อาทิตย์เนาะคือเราคุยกันว่าเอ้ยเราอยากจะลองใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันก่อนอย่าง
อืม
อืม
เงี้ยครับ เพราะว่ารู้สึกว่าถ้าสมมติว่าเราไม่เคยอยู่ด้วยกันเลยแล้วแต่งงานเสร็จมาอยู่ด้วยกันเนี่ยบางทีมันอาจจะมีแบบ
อืม
culture shock
อืมอืมอืม
เนาะว่าแบบเฮ้ยคนนี้แบบจัดบ้านแบบนี้คนนี้เป็นแบบนี้อะไรเงี้ย
อาจจะน็อกน้ำ
เออ
<laughs> ก็คือค่อยๆปรับตัวก่อน
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่แต่เราก็แบบเพชรเขาบอกเองเลยว่าเอ้ยความสัมพันธ์เนี่ยเขาอยากลองแบบว่าให้เรามี
อ๋
การอยู่ด้วยกันก่อน
ใช่
อ
อย่างเงี้ยก็
ใช่ค่ะ
ก็เลยเหมือนทดลอง
ใช่ก็คือศุกร์เสาร์อาทิตย์ตอนแรกๆเนาะแล้วก็จะมีแบบบางอาทิตย์ก็มีแทรกมาตรงนู้นตรงนี้บ้างแล้วแต่ตอนนี้กลายเป็นว่าเป็น7วันเลยถ้าถามต่างว่ารู้สึกว่ามันต่างไหมเราก็รู้สึกว่าเออมันก็ต่างไปนะมันก็เหมือนแบบ
อืมอืม
personal space ของเราอ่ะมันก็มีการเปลี่ยนแปลง
อืม
อืม
เนาะจากที่เรามีพื้นที่ของเราในการจะแบบนั่งทำงานคนเดียวสมมติอยากใช้สมาธิอย่างเงี้ย
อืมแต่เขามานั่งตัก
เรานั่งคนเดียวได้ เปล่าเขาก็จะมาแบบเดินไปเดินมาอุ้ยลืมเปิดกล้องอยู่อะไรเงี้ยครับคุยกับที่ออฟฟิศอะไรเงี้ย
อ๋อ
ใช่เหมือนบางทีคือเขา meeting อยู่แล้วเราลืมอ่ะแล้วแบบเฮ้ยเหมือนมีเราปุ๊บเข้าไปในกล้องเขาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเดินผ่าน อ๋อ
ใช่แต่ก็ไม่ได้มีอะไรนะผมว่ามันก็เป็นการเรียนรู้แล้วก็ที่ผ่านมาเราก็ช่วยกันทำงานบ้านนะครับคือผมชอบทำ
ใช่
อืม
กับข้าวเพชรก็จะอาสาล้างให้บ้างอะไรเงี้ยแต่บางที
อืม
ไม่คนนี้ทำกับข้าวคนนี้ทาน
เขาก็บ่น อ่าใช่
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
สายกิน <laughs> กินให้อ๋อก็คือช่วยกันทำงานบ้าน
ใช่ใช่ใช่
แล้วมันมีความสุขอะไรที่แบบเพิ่มมากขึ้นหลังจากที่แบบแต่งงานบ้าง
ความสุขที่เพิ่มมากขึ้นเหรอ
อุ้ยอย่าคิดนานดิมันเยอะใช่ไหมคะมันเยอะ
<laughs> สตันเลย
ผมว่ามันอาจจะไม่ได้รู้สึกว่ามันเพิ่มมากขึ้นแต่รู้สึกว่ามันแบบมันคือคู่ของเราก็เป็นธรรมชาติอยู่แล้ว
อืม
พอมันแต่งงานไปแล้วมันก็รู้สึกว่าเออมัน มันเป็นการที่เรา formal แล้วแหละว่าแบบเออเราอยู่ด้วยกันได้เราไม่ต้องแบบ มีอะไรที่เกรงเวลาเราจะไปอันนี้ต้องคุยกับคุณพ่อคุณแม่ก่อนไหมว่ามันเหมาะสมไหมหรืออะไรเงี้ยผมว่ามันเป็น
อืม
เรียบ
ความที่แบบสบายตัวสบายใจมากขึ้นอะไรอย่างงี้มากกว่า
อื
อืมอืม
ในมุมมองผมนะ
ม ค่ะ
อืมขอก๊อปปี้เพจ
อ่ะมุมมองของ <laughs> เอาความมุมมองของน้อง
มุมเพชรคิดเหมือนกันคือรู้สึกว่าจริงๆความสัมพันธ์ครั้งเนี้ยมันแบบ
เพชร
เราได้เป็นตัวของตัวเองแบบค่อนข้างระดับหนึ่งเลยอะค่ะเหมือนเรารู้สึกว่าเราอะคุยกันตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่าแบบโกเราคืออะไรในความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยแล้วมัน
อ๋อ
มีทิศทางไปในแนวเดียวกันค่อนข้างมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีปรับตัวกันบ้างซึ่งเพชรก็รู้สึกว่าระยะเวลาที่คบกันหลังจากที่
อืม
ได้ใช้เวลาด้วยกันได้อยู่ด้วยกันอะ มันปรับมาอยู่แล้วระหว่างทางอะค่ะ
อ๋อค่ะ
พอจนถึงวันที่แต่งงานแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็มัวไม่ได้รู้สึกว่าเราต้องปรับตัวอะไรมากแบบก็อาจจะคล้ายๆต่างมันแบบมันก็สุขกายสบายใจ
อืม อืมมันเกี่ยวไหมว่าด้วยความที่เรามีโอกาสไปเดินทางด้วยกันบ่อยๆ
อืม
คือไปเป็นคู่เขาบอกว่าการเดินทางมันก็เป็นการได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันที่เป็นวิธีที่เร็วนะ
จริงๆเกี่ยวนะคะเพราะว่าจริงๆตั้งแต่เริ่มเดทกันแรกๆเลยอะคือเขาบินมาหาเราตอนนั้นอะเราไปเที่ยวกับเป็นแก๊งเพื่อนสาวอยู่เราไปเที่ยวประมาณเดือนนึง
อ๋อ
แล้วตอนนั้นก็แบบเธอจะเอายังไงอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังเหมือนแบบยังไม่ได้ลงตัวแล้วอยู่ดีๆเขาก็บอกว่าเขาทำวีซ่าแล้วอะเดี๋ยวเขาจะบินมาเที่ยวกับเราด้วย
โอ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวก่อนถึงเรื่องเนี้ยขอย้อนงั้นขอย้อนไปก่อนสองคนเจอกันได้ยังไง
ใช่ อืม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 
เจอในแอปครับ
เจอกันในแอป
dating app ค่ะ
เหรอแล้วคือใครทักใครก่อนยังไงคะ
ผมทักก่อนคือ
สั่งทักก่อน
ผมทักไปบอกว่าว่าแบบนอกๆอะไรเงี้ยครับแบบมีพิซซ่ามาส่งอะไรเงี้ยเพชรอยู่บ้านไหมอะไรอย่างงี้
อ๋
อืมอืมอืม
ใช่
อซึ่งเราทักไปกี่คนคะ
ทักไปหลายคนครับ
มีหลายอย่างไม่ใช่แค่พิซซ่านะคะ <laughs> กับคนอื่นๆ
แซวแซว อ๋อจริงเหรอ แล้วน้องเพชรเห็นเราเป็นยังไงคะ
คือ
อยากกินพิซซ่า <laughs> พอดีค่ะ
คือตอนนั้นนะคะก็เป็นช่วงที่แบบไม่ได้มีใครเนอะก็เพื่อนล่ะค่ะแบบพยายามคะยั้นคะยอให้เล่นมากๆยุแล้วก็สมัครพรีเมียมให้บางคนก็เอาโปรไฟล์เราไปเหมือนแบบ
อืม ยุใช่ป่ะ
edit ให้
ไปจัดให้อ๋อ
จัดให้รูปอยู่ต้องเรียงแบบนี้ต้องทำแบบนี้อะไรเงี้ยก็อ่ะเหมือนได้
เออ
explore หลายๆคนมาช่วงหนึ่งก็ตอนที่เขาทักมาตอนแรกไม่ได้คิดอย่างเดียวเลยว่าคนเนี้ยมันเล่นมานานละเพราะว่าไม่งั้นนะคนอื่นเขาจะทักแบบสวัสดีครับฮัลโหลหรืออะไรแบบเนี้ยอันเนี้ยเป็นประโยคที่แบบ
อืม
คุณต้องแบบ
อ๋
คิดมาแล้วเออ
คุณคิดมาแล้วว่าคุณเล่นมาแล้วระดับหนึ่งอ่ะฉะนั้นแบบเออคุณต้องมี experience ระดับหนึ่งใช
อเออเออ ต้องมีความเชี่ยวชาญระดับหนึ่งอ๋อเอาแล้วอย่างนี้ไปสะดุดตรงไหนที่แบบเออลองคุยกับเขา
่ ก็รู้สึกว่าเออมันเป็นประโยคที่ไม่ได้รู้สึกว่ามันเหมือนแบบ pressure หรืออะไรเราก็ตอบไปฮ่าฮ่าฮ่าใช่แบบตอบเราก็ตอบเหมือนเราหัวเราะไปเนอะเราก็ถามว่า
เออ ก็ดูขำๆนะพิซซ่า
four cheese เราอยู่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
แล้วก็คุยไปคุยมา
อันนี้ก็เล่นมานานเลย <laughs> แซวแซวแซว
หลายแอปเลยค่ะ ใช่แล้วก็คือเหมือนมันก็เลยเขาก็เลยเหมือนขอ IG อะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็เลยทำให้รู้ว่าจริงๆแล้วว่าเราอะเป็น inner circle ของกันและกันมากๆเหมือน mutual friend เรามีประมาณ100คน
อ๋อ ฮะ
แต่เราไม่เคยเจอกันเลย
อ๋อเหรอ
แบบมันก็แปลกดีว่าเราเรียนโรงเรียนติดกันเราเรียนมหาลัยที่เดียวกันเพื่อนเราก็กลุ่มเดียวกันแต่เราไม่เคยเจอกันเลย
อืม แต่เราไม่เคยเจอกันเลย Destiny ค่ะ Destiny ขอบคุณที่โลกนี้มีเทคโนโลยีและมีแอป
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
<laughs> แล้วยังไงคะคุยกันนานแค่ไหนถึงแบบว่าเออมานัดเจอตรงปกไหมอะไรไหม
ไม่ไม่นานนะครับผมว่าพอมันอายุมันเยอะขึ้นเนาะเราก็จะแบบไอ เวลาของการเล่นเกมแบบ
อ๋อโอเค
จูจีจีบกันอะไรเงี้ยมันก็จะแบบ
แบบคุยคุยกันแบบผู้ใหญ่แล้วใช่
สั้นลงอะไรเงี้ย
ใช่
ไหม
ใช่ใช่คือ
ค่ะ
อ่า
เขาก็บอกเราตรงๆเลยอะไรเงี้ยว่าแบบเออเขามองหาอะไรถ้าแบบ
อ่า
ประโยคนึงที่ยังติดติดหัวอยู่ตอนนี้คือเขาบอกว่าเออถ้าต่างเนี่ยไม่อยากคุยกับเขาแล้วก็บอกเขาตรงๆเลยไม่ต้องมา ghost กันนะอะไรเงี้ยผมก็เอ้ย
อ๋
อืม
เออมันก็ตรงไปตรง
อ
คือเพชรรู้สึกว่าพูดตรงๆได้เลยว่า
มาดีเนาะคนนี้
เออ
เออเธอรู้ถ้าแบบเราไม่ใช่อ่ะคุยให้บอกเลยไม่ต้องแบบไม่ตอบหรือหายไปอ่ะมันรู้สึกแย่แต่ขอแค่พูดกันตรงๆเราโอเคอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืมให้บอกเลย อืม อืม อืมค่ะแล้วสุดท้ายคือแบบอะไรที่ทำให้รู้สึกว่าใช่คนนี้แหละทั้งคู่เลย
อืม
ผมว่าตะกี้ที่พี่กวางบอกแหละว่าเออพอได้ไปเที่ยวด้วยกันได้ใช้ชีวิตด้วยกัน
อืม
ในมุมของการไปเที่ยวมันอาจจะไม่ได้ลำบากขนาดว่าเออไปล้มลุกคลุกคลานทุลักทุเลอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ว่าเวลาที่เราไปต่างประเทศเงี้ยครับในมุมมองต่างนะต่างรู้สึกว่า มันจะมีเหตุการณ์ที่เราไม่คาดคิดเกิดขึ้น
อ
อืม
เสร็จแล้วก็
ืม
เราต้องแก้ปัญหาไปด้วยกันในประเทศที่เราไม่คุ้นเคยอย่างเงี้ย
อืม อืม
อืม
มันจะได้เห็นถึงนิสัยใจคอของกันและกันเนาะเพราะฉะนั้นตอนนั้นก็เลยรู้สึกว่าเอ้ย
อ๋อ
จบโปรเจกต์พอดี พอลางานได้อ่ะไปลองไปเที่ยวดูก็
อืม
อืม
ถือว่าเป็นแบบ the most expensive date <laughs>
จริงเหรอเล่าให้ฟังได้ไหมอะว่าเจอเหตุการณ์อะไรที่
เออผมว่าจริงๆตอนแรกแล้วเนี่ยเพชรอาจจะเป็นคนที่แบบใจร้อนนิดนึงนะในมุมมองต่าง
อืมไม่นิดค่ะร้อนร้อนค่ะ
เหรอใจร้อนเหรอดูเป็นคนแบบดูใจเย็นดูสนุกสนาน
แต่ก็เข้าใจนะเพราะว่าเวลาเขาเดินทางคนเดียวเราเป็นผู้หญิงเนี่ยมันต้องมีความแบบ
ร้อนค่ะร้อน
เออแมนแมนนิดนึงอะเนาะ
เพราะว่ามันต้องเอาตัวรอด
ใช่ใช่คือ
ใช่ใช่
เออ
เหมือนแบบบางอย่างบาง skill บางอย่างที่เราต้องเป็นแบบนั้นเพราะว่าสถานการณ์มันบีบให้เราเป็นแบบนั้นบางทีใช่การที่เราเดินทางคนเดียวผู้หญิงตัวเล็กๆที่ทุกคนบอกอ่ะถ้าเราไม่เรียกร้องหรืออะไรอ่ะเราก็อาจจะโดนเอาเปรียบได้ในบางครั้งมันก็เลยอ่ะบางทีเราจะดู
เออ อืม อืม อืมอืม
aggressive บ้าง
อืมเพราะว่าต้องบอกก่อนว่าคือน้องเพชรอะเดินทางคนเดียวก็หลายทริปมากๆแล้วไปแบบที่ไกลๆด้วย
ค่ะ ใช่ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วก็เดินทางกับเพื่อนแต่ช่วงหลังก็คือไปกับแฟนใช่ไหมทีนี้
ค่ะ ก็มีมาบ้าง
หลากหลายหลาก
หลาก
หลาก
หลาย
หลายใช่ไหมคะทีนี้กลับมาว่าสถานการณ์อะไรที่ทำให้เราเห็นเขามากขึ้นในมุมดี
หลายค่ะ
เออผมไม่ได้มองว่ามันเป็นมุมดีหรือไม่ดีเนาะ รู้สึกว่าเป็นการเรียนรู้เขาเพราะตอนแรกก็บอกเพชรไปเลยว่าเราอ่ะคือพอรู้ว่าเขาเป็นยูทูบเบอร์ตอนแรกไม่รู้เขาเขียนแค่ว่าเขา
ๆรู้จัก อ่าเรียนรู้
เออเขา
อ๋อ
เป็นแบบ
ไม่เคยดูจริงๆเขาไม่ได้อยู่เมืองไทยค่ะตอนนั้น
อ่ะแล้ว อ๋ออยู่ที่ไหนคะ
อยู่สิงคโปร์ครับ
ต่างทำงานต่างประเทศ
อ๋ออ่า
ใช่
ค่ะ
ก็
แล้วเราเขียนว่าเราทำอะไร
เป็น digital nomad ไม่ได้บอกว่าเป็นยูทูบเบอร์
อ๋อจริงเหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วพอรู้ว่าเป็นยูทูบเบอร์
ผมก็ไปเปิดดูนิดหน่อยครับแต่ว่าไม่ได้ไปดูคลิปเขาเลยเพราะรู้สึกว่าอยากรู้จักเขาในมุมที่เขาอยากให้เรารู้จัก
อ๋อ อ่า
ใช่ก็เลยไม่ได้ไปดูว่าแบบเออหน้ากล้องเขาเป็นยังไงอะไรเงี้ยเราอยากรู้ว่า
เป็นยังไง เออ รู้จักตัวตนเขาเอง
ถ้าเรารู้ คุยกันเองเนี่ย เขาอยากจะ present มุมไหนเราจะรู้จักเขาแบบไหนอะไรเงี้ยก็ค่อยๆ
อ่า
explore กันไป
อุ้ยนี่เขาเป็นคนที่วางแผนการเหมือนกันนะ
เป็น
เออ
สาย consult ค่ะเรียน business มามันจะเป็น structure แบบนี้
เออ เออเป็นเออใช่มี structure มีโครงสร้างหนึ่งสองสามสี่
ใช่ค่ะส่วนหนูก็คือ
เออ
เรียนหมอมาไม่ได้ช่วยอะไรค่ะ
ไม่ได้ช่วยอะไร แล้วยังไงต่อคะ
ก็พอไปอย่างเงี้ยครับมันก็จะมีแบบอย่างตอนนั้นทริปแรกที่ไปอย่างเงี้ย ไปโฮสเทลใช่ไหม
ใช่เอานอนโฮสเทลใช่ค่ะ
แล้ว ประมาณว่าไปถึงสาขาที่เราจองเนี่ยครับแล้วแบบห้องมันไม่มีหรือมีปัญหาอะไรเงี้ยอันนี้ก็คือเริ่มแบบฟึดฟัดฟึดฟัดอะไรเงี้ยเราก็แบบเธอใจเย็น <laughs> มันไม่ใช่ความผิดเขานะเขาก็พยายามช่วยแก้
ตอนนั้นคือแบบ
เออเออ
ปัญหาให้อยู่
ชื่อฉันหายไปไหนเริ่มแล้วตอนนั้นเริ่มแล้ว
อ๋อเออเออ เราจองไว้แล้วเออ
ใช่ เราจองไว้แล้วเพื่อนเราจองให้แล้ว
ถ้าเดี๋ยวนะถ้าเป็น feel ที่ไปคนเดียวจะเป็นยังไง
ก็ชื่อฉันหายไปไหนแบบ
อืม
ก็จะถามเขาเลยว่ามีแบบ solution อะไรให้เราได้บ้างเฮ้ยเราจองมาแล้วจริงๆก็หงุดหงิดก็หงุดหงิดค่ะแต่ตอนนั้นก็คือเริ่มโทรหาเพื่อนว่าเฮ้ยเราขอเลข
เริ่มหงุดหงิดนิดนึงแล้วถูกไหม อืมอืม
booking number หน่อยได้ไหมจะเอามาแบบเช็คให้มันตรงกันเพราะว่าในอีเมลในระบบที่เราได้มามันยังมีชื่อเราอยู่เลยแต่ทำไม
อ่าอ่า อ๋อหน้างานไม่มี
ที่หน้างานไม่มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม ทีนี้ตั๋งรับมือด้วย
ผมก็คือเขาเป็นคนดีลกับเพื่อนเขาใช่ไหมผมก็แค่บอกเออใจเย็นๆนะเขาพนักงานอ่ะเขาก็พยายามช่วยแก้ปัญหาเขาก็โทรนู่นโทรนี้คือ
อ๋อ
เขาไม่ได้ทำอะไรผิดเนี่ยเนาะเราก็แบบให้เวลาเขาเขาก็แก้ไขอยู่อะไรเงี้ยครับ
อืม
นี่ก็ค่อยๆเย็นลงเนาะอะไรเงี้ยแต่ว่าพอทริปอื่นๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆเปลี่ยนสถานการณ์ไปเรื่อยๆเราก็เริ่มเห็นว่าเออเพชรใจเย็นลงอาจจะเพราะต่างเป็นคนใจเย็นเป็น base อยู่แล้ว
อ๋อ นี่ นี่
ต่างเย็นมาก
เออ
เผ็ดร้อนมากมันก็เลยแบบเอออย่างนี้ค่ะ
เออคือเราด้วยความที่เราเป็นคนใจเย็นก็เหมือนช่วยเปลี่ยนเขาด้วยอย่างนี้ใช่ไหมน้องเพชรมองแบบนี้ด้วยป่ะ
รู้สึกนะคะเป็นสิ่งที่พูดในวาวเลยว่าแบบเขาว่าทำให้เพชรใจเย็นขึ้นจริงๆแล้วก็รู้สึกว่าเออบางอย่างไม่ต้องหงุดหงิดไม่ต้องพูดไม่ดีอ่ะถ้าอยากจะทำอะไรก็แค่พูดดีๆกับอีกคน
นี่ได้เครดิตเต็มๆเลยนะ <laughs> แซวแซว จริงเหรอ อืม อืม อืม
มันก็ได้นี่นาอะไรแบบเนี้ย
เพราะทุกคนก็อยากจะ
ทุกคนก็อยากแบบได้รับพลังงานดีๆได้รับแต่สิ่งดีๆอะไรเงี้ยหลังๆก็เลยแบบเออเวลาเจอปัญหาหรืออะไรก็ค่อยๆแก้ค่ะเย็นลงเยอะมาก
ได้ยินเออดีๆอืมแล้วน้องเพชรเห็นอะไรจากน้องตั๋งตอนที่เราเดินทางบ้างได้เรียนรู้อะไรบ้างนอกจากเรื่องนี้
ค่ะ ความสงบมั้ง
สงบเหรอสองคนนี้ไปเที่ยวกันพี่เห็นมีแต่เล่นเกม <laughs> สนุกสนาน
คือเขาก็ เรารู้สึกว่าเขาก็เป็น supporter ที่ดีอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเราอยากทำอะไรเขาก็จะเป็นคนช่วย
อืม
support เราอย่างถ้าไปดูคลิปก่อนๆนะคะถ้าเวลาเพชรเดินทางคนเดียวหรือเดินทางกับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ย รายละเอียดหรือคลิปทุกอย่างจะอยู่ที่เพชรหมดเลยการหาข้อมูล
อ๋อ
การติดต่อทุกอย่างคือเพชร100%แต่พอเหมือนมีเขาอะ
อืม
เออเขาช่วยเราได้ตรงเนี้ย
อ่า
เยอะมากแล้วพอเหมือนเนี่ยเหมือนที่กวางเพิ่งเห็นเขาแล้วเขาก็เป็นคนที่เล่าเรื่องได้สนุกมี structure อ่ะ
อืม ค่ะ
มันก็ทำให้คลิปสนุกขึ้นไปอีกเหมือน
อ๋อ
คนดูในช่องแฟนคลับก็บอกว่าเออแบบต่างเล่าแล้วมันแบบน่าสนใจอะไรแบบนี้
เขาว่าเป็นสายข้อมูลใช่ไหม
ใช่
รู้เลยอะตอนดู
ตามงานเนาะตามงาน
คือเพชรรู้สึกว่าสมมุติว่าไกด์อะเวลาเราไปเที่ยวไกด์เล่ามา100ใช่ไหมเพชรอาจจะได้สัก70
<laughs> ค่ะ
แต่เขาจะได้สัก90แล้วเขาจะเล่าแล้วเสริมนู่นนี่นั่นหรือบางทีเขามีคำถามอะไรที่เขารู้สึกว่ามันเป็นประโยชน์กับคลิปวิดีโอเราเขาก็จะทำการบ้านมาให้
อ๋อ อืม โอ้โห
อย่างเงี้ยได้ 70นะครับแต่ถ้าเป็นเรื่องประวัติแฟนเก่าเนี่ยเต็มร้อย
อ่ะ
จำได้ทุกคน
อันนี้ไม่ต้องจำมันผ่านเข้ามาเอง
ชื่ออยู่ตรงไหน
จริงเหรอ
ชื่ออะไรยังไงอะไรเงี้ยจำได้หมด
มันอันนี้ไม่ได้จำมันฝังเข้าไปเอง
มันอยู่ในเซเลบัมไปเลยใช่ป่ะ
ใช่ไข่สันหลังค่ะ
ใช่ใช่
<laughs> มันอยู่ในไข่สันหลังหนูเลย
แสดงว่าขี้หึงแน่เลย
พี่หึงไหมอะ
ขี้หึงไหมขี้หึงป่ะ
ผมว่าเขาชอบแกล้งผมมากกว่า
ไม่ได้อะไรอะเออ
ชอบแกล้งเรารู้สึกว่าเราแบบเราจะมี reaction แบบเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วถามเรื่อง
ตลก
อ๋อ
นี้อีกแล้วอะไรเงี้ยก็จะตลกของเขาอย่างเงี้ย
แกล้งแย่ค่ะใช่ไหม
จริงๆเหมือนแย่ตลกมากกว่าเราไม่ได้คิดอะไรค่ะ
อ๋อ แล้วคู่นี้เนี่ยก็คือคบกันมา2 ปีใช่ไหมคะแล้วก็แต่งงาน
ค่ะ ค่ะ
ครับ
อยากรู้ว่าตอนที่2 ปีเนี่ยไปทริปกันมาเนี่ยไปมาทั้งหมดกี่ทริปอะคะ
โอ้ก็เป็น10เนอะ
เราว่าน่าจะประมาณนั้นแหละ
ประมาณ10 กว่าทริปได้ค่ะ
เป็น10 ทริป
มันจะมีบางประเทศที่เราไปหลายรอบก็มีครับอย่างสิงคโปร์อย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อพี่จะเห็นนะว่าดูเรื่องกินเป็นเรื่องใหญ่
ใช่ค่ะ
มากกว่าเรื่องเที่ยว
<laughs> สำหรับเพชรค่ะ
เอออ๋อสำหรับน้องเพชรคือเรื่องกินเรื่องใหญ่มากกว่าเห็นว่าจริงๆสไตล์การทานเรื่องกินก็ไม่เหมือนกันใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ไม่เหมือนนะครับ
ยังไง
ก็คือผมเคยบอกเพจไว้เนาะว่าแบบบ้านเพจอะคือ tradecraft เขาคือมันเป็นนักชิมอะคือทุกคนคือชิมหมดเลยแล้วเวลาเขาไปด้วยกันเป็นแก๊งเขาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นลูกพี่ลูกน้องหรือว่ากับคุณพ่อคุณแม่เนี่ยทุกคนจะแบบชิมแล้วก็แบบเอ้ยอันนี้อร่อยอันนี้อย่างงู้นอย่างนี้คือจะมี commentary เยอะ
อืม อ๋อ สายชิมอ๋อ
ไม่เคยรู้เลยจนเขาพูด
จริงเหรอ
<laughs> ใช่ค่ะ
ใช่แต่ว่าของต่างเนี่ยจะเป็นแบบว่าเออรอบๆบ้านเราเรามีอะไรที่เราไปกินแล้วเรารู้สึกว่าเราชอบ
อ๋อ อืม
อาจจะไม่ได้อร่อยมากแต่ว่า มันอร่อยสำหรับเราแล้ว
คือกินซ้ำ
ใช่แต่ว่าอย่างเพชรอย่างเงี้ยคือบ้านอยู่กรุงเทพกรีฑาวันนั้นชวนไปกินข้าวต้มออกไปทางซ้ายของแมปอะครับผมจำไม่ได้ว่า
ลาดหลุมแก้วใช่ไหม
อ่า อะไรเงี้ย
ปทุมธานี
ชั่วโมงกว่าคือไปเขาก็จะขับกันไป
ๆอ๋ อ
ไปคนละคันด้วยนะที่บ้านใช่ค่ะ
เหรอ เรื่องนี้เราปรับตัวเข้าหากันยังไงคะ
ผมก็แค่ตามไปอะครับผมไม่ได้รู้สึกว่ามันเออมันก็เป็นการเปิดโลกในการกินของเราเหมือนกันว่า
อ๋อ พี่ได้ช่องน้องตั๋งละอันนี้เพชรไปโดนตั๋งไปไหนไปด้วย
<laughs> ว่าใจทำช่องชื่อสาระต่างค่ะเพราะว่า
สาระตั๋งเหรอเออ
มันจะมีเหมือน section ในคลิปวิดีโอที่น้อง editor อะเวลาต่างพูดเขาจะทำไปช่วงสาระต่างขึ้นมาแล้วคนชอบ
เออ เพราะว่าเขาดูมีความ เขาเรียกอะไรเนิร์ดเหรอไม่ใช่เนิร์ดแต่แบบว่าข้อมูลอะสายข้อมูล
ใช่ informative
ใช่ไหมคือจะเป็นข้อมูลเยอะใช่ไหมคะแล้วตอนที่ไปเที่ยวส่วนใหญ่เวลาจะไปที่หนึ่งอะใครเป็นคนเลือกว่าจะไปที่ไหน
ใช่ค่ะ
เพราะว่าตอนแรกเพชรจะเป็นคนวางแผนใช่ไหมก่อนหน้านี้แต่ว่าพอมีคู่แล้วอะเราเลือกยังไง
ไปช่วยกัน เหมือนเพชรก็อาจจะคุยกันก่อนว่าเราอยากไปที่ไหน แล้วก็เธอมีเวลากี่วันเพราะเขาทำงานประจำใช่ไหมคะ
อ๋อก็คือเอาเขาเป็น priority เวลา ของเขาก่อน
ด้วย ก็สมมติว่าสมมติทริปนี้เพชรอยากไปเท่านี้แต่เขามีเวลาแค่นี้ ก็จะมี option ว่าเราไปแค่นี้หรือเพชรบินไปก่อนเพชรกลับทีหลัง
อืม อ๋อ
เราอยู่เองได้อะไรอย่างเงี้ยถ้าเรามีตรงไหนที่เราอยากจะ
อืมอืม
explore ของเราคนเดียวเพิ่ม
ค่ะ
ใช่ก็มาดูว่าเออเขาอยากจะไปที่ไหนเนี่ยนะแล้วก็เพชรก็จะทำเหมือน draft มาคร่าวๆว่าเราจะไปเมืองไหนบ้าง
อืมอืม อืม
แล้วก็ลองดูว่ามันฟิตกับวันหยุดเขาได้ไหมอะไรแบบนี้
อืม ทีนี้รูปแบบในการเที่ยวของน้องเพชรก็จะเปลี่ยนไปเนาะจากเที่ยวคนเดียวเที่ยวกับเพื่อนเที่ยวกับแฟนอยากรู้ว่าความสุขในสามแบบเนี้ยมันต่างกันยังไงบ้างคะ
อ๋อต่างต่างค่ะ ถ้าเที่ยวคนเดียวก่อนละกันคือเพชรจริงๆเหมือนเป็นคนที่ค่อนข้าง independent มาตลอดแล้วเพชรไม่ค่อย
อืม
rely on ใครแบบอยากไปก็ไปอะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นการเที่ยวคนเดียวมันก็รู้สึกว่าเราได้ให้เวลาตัวเอง
อืมเออ อืม
เต็มที่ priority คือตัวเราอยากไปไหนก็ไปอยากกินอยากจะทำอะไรไม่ต้องสนใจใครเลยซึ่งก็ชอบรู้สึกว่าชีวิตก็ต้องมีแบบนั้นบ้างที่แบบมี private space ของตัวเอง
อืม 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 อืม
ถ้าเที่ยวกับครอบครัวหรือเพื่อนนะคะก็ อาจจะเป็นการเหมือน เราก็ต้องเอาใจเขามาใส่ใจเราด้วยระดับหนึ่งว่าไม่ใช่แค่ฉันอยากจะไปที่นี่แต่พวกเธอต้องตามมานะเราอาจจะต้องเออแกอยากไปที่ไหนเราก็เหมือนแบบแบ่งๆกันเราก็ไปด้วยกันนะคะ
อืม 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 อืม
แต่ถ้าเที่ยวกับตั๋งกับแฟนก็จะเป็น มันก็เหมือนน่าจะอยู่ตรงกลางว่า
อืม
เธอเดี๋ยวเรานอนก่อนนะ
<laughs> มีคนช่วยแบ่งเบาแล้วก็เราก็รู้สึกว่ามันก็ มันอยู่ตรงกลางระหว่างเที่ยวคนเดียวกับเที่ยวกับเพื่อนหรือครอบครัวมากกว่าแบบโอเคได้ไปในที่ที่อยากไปแล้วเขา
อืม อืม
ก็ไปกับเราได้แต่ก็จะถามเขาทุกครั้งว่าโอเคหรือเปล่ามีที่ไหนที่เธออยากไป
อืม
หรือจริงๆแม้กระทั่งว่าการที่ให้เขามาถ่ายด้วยอ่ะคือพูดกับเขาตลอดว่า เออความสัมพันธ์มันต้องมาก่อนอะถ้าเขารู้สึกว่าเขาไม่โอเค
อืม อืม
ว่าเขาไม่อยากถ่ายหรือเล่นกับเราในกล้องเขาต้องบอก
เออ อ๋อต้องถามความเต็มใจเขาด้วยเนาะ
ใช่เพราะเรา ใช่เพราะเราไม่ได้รู้สึกว่าชีวิตเรามันคือคอนเทนต์ขนาดนั้นน่ะ
อืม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 
มันมีเขาเข้ามาในส่วนหนึ่งคือไปโดนมันอาจจะเป็นเหมือนชีวิตของเพชรมีในหลายๆมุมแต่มันก็อาจจะไม่ใช่ทุกมุมของเขาบางทีวันนี้ฉันไม่อยากถ่ายฉันไม่อยากอยู่ในคลิปอะ
อืม อืม อ๋อ อ๋ออ๋อ
ก็ให้บอกไม่ได้ติดอะไรอะค่ะ
อ๋อแต่ตอนที่แบบให้ออกกล้องอะไรอันนั้นก็คือด้วยความเต็มใจแล้วก็โอเคเริ่มชินแล้วใช่ไหมคะ
ก็ชินแล้วครับคือต่างรู้สึกว่าเพชร present ในมุมของตัวเองในแบบที่เป็นตัวเองเนาะเวลาที่เขาอยู่หน้ากล้องเขาอาจจะ
อืม
up energy ตัวเองขึ้นมานิดนึงอะไรเงี้ย
อืมอืม
ใช่แล้วก็ เราก็ไม่ได้ไปอยู่ในทุกคลิปของเขาเราก็ไปเฉพาะแบบคลิปที่ไปต่างประเทศไปด้วยกันอะไรเงี้ย
ที่เราสะดวก
ใช่
ใช่
ค่ะ
คือจริงๆก่อนหน้านี้ค่ะก่อนที่มีตังค์อะค่ะเหมือนเรื่องชีวิตส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยในช่องจะแทบไม่มีเลยเพราะเรารู้สึกว่างานก็คืองานเรื่องส่วนตัวก็คือเรื่องส่วนตัวแต่พอ
อืม อืมอืม
เหมือนพอถ่ายไปเรื่อยๆน้องๆจากครอบครัวตอนแรกอย่ามาถ่ายฉันนะอะไรอย่างเงี้ยโอ๊ยสนุกทุกคนขอ
อ่า
EP ของตัวเองน้องๆแบบเมื่อไหร่ฉันจะได้ออกเมื่อไหร่ฉันจะได้ถ่ายฉันจะต้องแบบอยากถ่ายทุกคนเริ่มสนุกเพื่อนเริ่มสนุกค่ะแล้วก็
เอาจริงเหรอ อ๋อเหรอ อ๋อ อ๋อ
มันก็จะมีบางทริปที่แบบ ทำไมทุกคนอยู่ในกล้องยกเว้นเขาเนี่ยอันนี้ในความรู้สึกเราว่าเขาก็คือคนที่แบบ
อ๋อ อ๋อคือเขาไปด้วยมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วแต่ไม่ได้ออก
มันสำคัญ มีใช่แต่เขาอ่ะก็จะอยู่ข้างหลังว่าแบบ
เราเคยขอให้เขาออกปะ
ตอนนั้นยังเราก็รู้สึกว่าเราก็เกรงใจเขาเก่งๆด้วยอาจจะแบบเพิ่งคบกันแรก
แล้วตอนนั้นตั๋งอยากออกไหม
ผมเฉยๆครับ
อ๋อแล้วแต่
ๆแล้วเรา
<laughs> ใช่
เออ
แต่เราแค่รู้สึกว่าทำไมทุกคนน่ะ
เออ
ได้อยู่ในหน้ากล้องกับเรายกเว้นคนที่คนนี้สำคัญกับเรามากเลยอะแล้วเขาต้องมาอยู่หลังกล้องแบบนี้หรอ
หมดเลย เออ เออ อืม
ก็เลยเหมือนเริ่มค่อยๆถ่ายเขาขึ้นมาเรื่อยๆอะค่ะเราก็ดูว่าเออเขาโอเคไหม
อ๋อ ค่ะ
ใช่
การออกไปท่องโลกการเดินทางการได้ไปลองวัฒนธรรมใหม่ๆไปกินอาหารประเทศต่างๆเนี่ยเราได้ค้นพบอะไรในชีวิตบ้างคะ
อืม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  ค่ะ อืม ได้ค่ะก็อุ้ยเป็นคำถามที่ดีเลยเนี่ย <laughs> ไม่มีใครถาม
<laughs>
เพชรแบบไม่เคยเรียนรู้ธรรมชาติเลยพูดจริงๆว่าโตมาเรียนก็เรียนในเมืองชีวิตก็คือการรถติดแออัดอยู่ในเมืองใช่ไหมคะจน
อืม
พอเราได้เริ่มออกไปเที่ยวได้ออกไปแค่ต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็รู้สึกว่าเรามองโลกเปลี่ยนไปแบบโอ้โหแบบ
อืมยังไงอ่ะ
การที่คือเพชรรู้สึกว่าอยู่ชีวิตในเมืองอะค่ะทุกวันนี้แบบรถติดทุกอย่างนู่นนี่นั่นแต่พอ เราได้ออกไปเที่ยวโดยเฉพาะเวลาไปปีนเขาอะเพชรรู้สึกว่าแบบ เรามันตัวแค่เนี้ย
อ่า
เรามันแค่นี้เองแล้วเราก็คืออะทุกวันนี้อาจจะหลายๆคนรู้จักเพชรในฐานะ YouTuber แต่เวลาเพชรออกไปข้างนอกหลายๆที่เพชรคือใครก็ไม่รู้
แล้วก็ต้องขอขอบคุณสถานที่ในการถ่ายทำวันนี้ด้วยนะคะ โครงการ The Forestier by MQDC โครงการที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ทุกความสุขของคนทุกเจเนอเรชันท่ามกลางธรรมชาติบนผืนป่า 30 ไร่ค่ะ